بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสันติความเมตตาความจำเริญเพิ่มพูนจากพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจงประสบแด่ผู้ชมทางบ้านทุกท่านพี่น้องครับ Duy Rak Lea Islam วันนี้เราก็ยัง อยู่ในเรื่องที่ต่อเนื่องจากครั้งก่อนๆนะครับก็คือเรากำลังขณะนี้เรากำลังอยู่ในเรื่องของ บทที่ว่าด้วยกับเรื่องของความจำเป็นนะที่จะต้องมาละหมาดร่วมกันที่มัสยิดนะครับแล้วก็ฮุกกลมของคนที่ไม่มาละหมาดมัสยิดนะครับโดยไม่มีอุปสรรคนะครับ ครั้งที่แล้วเราพูดถึง ประโยคที่ท่านเชคซอและห์ทิ้งท้ายไว้ว่า ไม่ควรอะไรครับ ประโยคที่ท่านซอและห์พูดเอาไว้ว่าไม่นะครับ ไม่ให้เรานั้น ละเลยกับการมาร่วมละหมาดญะมาอะห์นะครับเพราะว่าการที่เราละเลยกับการมาร่วมละหมาดญะมาอะห์นะครับหรือว่าไปตั้งญะมาอะห์กันในที่อื่นที่ไม่ใช่มัสยิดเนี่ยเท่ากับเป็นการลดคุณค่านะครับของมัสยิดนะครับซึ่งค้านกับอายะห์อัลกุรอานที่บอกว่าอะไรครับ ฟีบุยูตินอาซินัลลอฮ์ฟีบุยูตินอาซินัลลอฮุอันตุรฟะวะยุซกรฟีฮัสมุฮ์นะครับในบ้านที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นอนุมัติให้บ้านเหล่านั้นถูกเชิดชูนะครับแล้วก็ให้มีการกล่าวรำลึกนึกถึงพระนามของพระองค์ในบ้านต่างๆเหล่านั้นนะครับแล้วครั้งที่แล้วเราก็พูดว่าการเชิดชูตุรฟะในที่นี้เนี่ย คำว่ารอฟะยัดฟุนแปลว่ายก การที่บ้านเหล่านั้นจะถูกยกหรือถูกเชิดชูในที่นี้เนี่ยนะครับเชคซอลาห์บอกว่ามันครอบคลุมความหมายทั้งสองประการเลยก็คือเชิดชูหรือว่ายกทั้งสิ่งที่เป็นรูปธรรมแล้วก็เชิดชูหรือยกถึงทั้งสิ่งที่เป็นนามธรรมนะครับต่อไปนะครับ ลากินอิดาครั้งที่แล้วเราพูดถึงว่าอะไรครับไม่ให้ไปตั้ง ญะมาอะห์กันนอกมัสยิดหรือในที่อื่นที่ไม่ใช่มัสยิดนะครับต่อไปเขาพูดว่าลากินอิดาดะอัตฮายะตุนลีอิกามะติศอลาติลญะมาอะติคาริจัลมัสยิดีกันยะกูนัลมุศ็อลลูนะมุวัซซฟีนะฟีดาอิเราะติฮิมวะฟีมุญัมมะอิอามัลิฮิมนะครับเขาบอกว่าแต่ถ้าลากินครับแปลว่าแต่ถ้าว่า เมื่อนะครับหรือถ้า มีความจำเป็นที่จะต้องจัดการละหมาดญะมาอะห์นอกมัสยิด เช่นในกรณีที่บรรดาผู้ละหมาดนั้นเป็นพนักงานนะ ใน ดาอิเราะติฮิมในอะไรครับ ในที่ทำงานของพวกเขาหรือในศูนย์รวมของการทำงานร่วมกันของพวกเขานะก็คือในออฟฟิศของพวกเขานั่นเองนะบางคนอะไรครับทำงานเป็นลูกจ้างพนักงานบริษัทนะต้องอยู่กับบริษัทนะต้องอยู่กับ ออฟฟิศของตัวเองนะครับ วะอิซาศ็อลลาฟีมะกานิฮิมกานะอะฮซะมะลิลอามัลนะแล้วเมื่อ เขาถ้าละหมาดยังละหมาดในสถานที่ของพวกเขาเนี่ยนะ จะเป็นการอะฮซะมะลิลอามัลจะเป็นการอะไรครับ ทำให้ งานนั้นนะครับ ดีกว่านะก็คือเนื้องานนั้นได้ ดีกว่านะครับ ออกเนื้องานนั้นออกมาดีกว่านะครับ วะกานะฟีซาลิกะอิลซามุลมุวัซซฟีนะบิฮุดูริศศอลาติวะอิกามะติฮาและในการดังกล่าวนั้นน่ะจะเป็นการสามารถที่จะบังคับให้บรรดาเจ้าหน้าที่นั้นมาร่วมจัดละหมาดร่วมกันได้ดีกว่า ก็คือ ละหมาดที่ออฟฟิศของตัวเองที่บริษัทของตัวเองนั้นหนึ่งไม่เสียงานนะครับงานเนื้องานออกมาดีสองก็คืออะไรครับ ไม่เสียคนนะครับ ก็คือคนนั้นได้ร่วมละหมาดเพราะเห็นคนอื่นละหมาดเป็นญะมาอะห์ตัวเองก็เลยครับมีกระจิตกระใจอยากจะละหมาดด้วยแต่ถ้าหากว่าปล่อยให้เขาไปละหมาดมัสยิดเนี่ยบางคนมาละหมาดญะมาอะห์บางคนขี้เกียจไม่มาเลยนะถืออะไรครับถือโอกาสจะแฉลบนะครับออกไปเตร็ดเตรนะครับที่ไหนนะครับไปเดิน ให้มันเมื่อยตุ้มปอบโดยเปล่าประโยชน์นะครับ เขาบอกว่าถ้ากรณีเช่นนี้เนี่ยนะครับวะลายะตะอัตตะลุมินญัรรออิซาลิกัลมัสยิดุลลซีฮาวละฮุมลิวุญูดิมันยุศ็อลลีฟีฮิฆอยรุฮุมแล้วก็ไม่เป็นการอะไรครับ บ่อนทำลายนะครับ อันเนื่องมาจากการดังกล่าวนั้นนะไม่ทำให้มัสยิดนั้นต้องถูกอะไรครับริดรอนมัสยิดที่อยู่รอบๆเขานั้นถูกริดรอนบทบาทไปอันเนื่องจากนะมีคนละหมาดในมัสยิด อื่นจากพวกเขาก็คือมีคนอื่นจากพวกเขาละหมาดในมัสยิดนั้นนะครับก็คือตัวเองละหมาดที่ออฟฟิศแล้วก็มัสยิดนะครับที่อยู่รอบๆนั้นก็อะไรครับยังมีคนทำหน้าที่อยู่นะครับละอัลละฮูฟีติลกัลฮาลิวะนะฎรันลิฮาซิฮิลมุบัรริรอติลายะกูนุอะลัยฮิมฮะรจุนฟิศศอลาติฟีดาอิเราะติฮิมนะ ท่านเชคซอเลห์บินฟาวซานว่าหวังว่านะในกรณีเช่นนี้เนี่ยนะครับ และอันเนื่องมาจากอะไรครับ นอนะฎรันลิฮาซิฮิลมุบัรริรอตและก็อันเนื่องมาจากเหตุผลและก็ปัจจัยต่างๆที่กล่าวมานี้เนี่ยนะครับ ก็ไม่น่าจะทำให้พวกเขาลำบากใจในการที่จะละหมาดในออฟฟิศของพวกเขาหรือในสถานที่ทำงานของพวกเขานะครับ อันนี้ก็เป็นอะไรครับ เป็นอีก มุมมองหนึ่งนะครับหรือว่าเป็นอีกกรณีหนึ่งนะครับในกรณีที่เราจำเป็นจะต้องละหมาดในที่ทำงานของเรานะครับแล้วก็มัสยิดนั้นก็ไม่ถูกทิ้งร้างนะเพราะว่า มีคนละหมาดอยู่แล้วนะครับ ก็ถือว่าอะไรครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับก็ละหมาดในสถานที่ของตัวเองนะครับ วะอักัลลุมาตันอากิดุบิฮิ ศอลาตุลญะมาอะติษนานีนะครับ แล้วก็ อย่างน้อยที่สุดที่อะไรครับ การละหมาดญะมาอะห์นั้นจะสำฤทธิ์ผลก็คือเป็นอะไรครับเป็นการละหมาดญะมาอะห์นั้นจะมีผลได้นะก็อะไรครับอย่างน้อยที่สุดจะต้องมีจำนวน2คน นะ2คนเนี่ยถือว่าเป็นอะไรครับเป็นญะมาอะห์แล้วนะครับแต่ถ้าคนเดียวเนี่ยไม่ถือว่าเป็นญะมาอะห์นะคนเดียวเนี่ยถือว่าเป็นฟัรดนะเป็นเอกพจน์เนี่ยเป็นหนึ่งเดียวนะแต่ถ้าญะมาอะห์เนี่ยเขาบอกอย่างน้อยที่สุดที่จะถือว่าเป็นญะมาอะห์ได้นั้นก็คือต้อง2คนนะครับ ลิอันนัลญะมาอะตะมะคูดะตุนมินลิจติมาเพราะว่าคำว่าญะมาอะห์นั้นเนี่ย ได้มาจาก คำว่าการรวมตัวอิจติมาว่าการรวมตัวเพราะฉะนั้น2คนเนี่ยก็ถือว่าอะไรครับรวมตัวกันแล้วนะเพราะฉะนั้นถ้ามีการรวมตัวกันถึงแม้ว่าจะมีแค่2คนก็ถือว่าเป็นญะมาอะห์แล้วนะเป็นทีมแล้วนะแต่ว่าเป็นทีมที่มีเพียงแค่2คนนะครับ วะลิสนาเนี่ยอักัลลุมายะตะฮักกุบิฮิลญัมอะนะแล้วก็จำนวน2คนนั้นถือว่าเป็นจำนวนน้อยที่สุดที่ถือว่าจะเป็นอะไรครับ เป็นการรวมกันได้นะครับ วะลิหะดีษอบีมูซามัรฟูอันแล้วก็ อีกเหตุผลนึงก็คือเพราะมีหะดีษนะของท่านอบูมูซามัรฟูอันเป็นหะดีษมัรฟูอะนะก็คือ สืบถึงท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมว่า อะลิสนานี่ฟะมาฟาวกะฮุมาญะมาอะห์ จำนวน2คน และมากกว่านั้นถือว่าเป็น ญะมาอะห์นะก็คือ2คนขึ้นไปเนี่ยถือว่าเรียกว่าญะมาอะห์ได้แล้วนะครับรอวาฮุบนุมาญะห์บันทึกโดยอิบนุมาญะห์วะฮะเลวะลิหะดีษแล้วก็เพราะมีหะดีษอีกต้นหนึ่งบอกว่ามันยะตะซัดดะกุอะลาฮาซาใคร เอ่ยที่จะซอดะกอฮ์ที่จะบริจาคให้คนคนนี้ ฟะกอมะรอจุลุนฟะศ็อลลามะอะห์แล้วก็มีชายคนหนึ่งลุกขึ้นแล้วก็ละหมาดร่วมกับเขาฟะกอละนะแล้วท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็กล่าวว่าฮาซานิญะมาอะห์สองคนนี้ คือญะมาอะห์รอวาฮุอะห์มัดวะฆอยรุบันทึกโดยท่านอิหม่ามอะห์มัดแล้วก็ท่านอื่นๆนะครับก็คืออะไรครับ หะดีษนี้เนี่ยพี่น้องบางคนอาจจะเคยได้ยินนะครับก็คือ มีคนหนึ่งเข้ามานะครับหลังจากที่เขาละหมาดกันเสร็จไปแล้วแล้วก็เข้ามาคนเดียวนะครับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็เลยถามบรรดาซอฮาบะห์ที่ละหมาด กันแล้วเนี่ยนะว่าใครอยากจะซอดะกอฮ์มั่งนะครับ ก็คือถ้าทำแล้วเนี่ยได้ผลบุญเท่ากับการซอดะกอฮ์นะครับโดยที่ไม่ต้องเสียเงินเลยนะครับใครอยากจะซอดะกอฮ์มั่งก็เลยมีชายคนหนึ่งเนี่ยซอดะกอฮ์นะครับก็คือซอดะกอฮ์ของเขาเนี่ยก็คืออะไรครับก็คือไปละหมาดกับชายผู้นั้นนะเพื่อที่จะได้เป็นอะไรครับเป็นสองคนแทนที่จะเป็นคนเดียวท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็เลยบอกว่าสองคนเนี่ยถือว่าเป็น ญะมาอะห์แล้วนะครับ วะลิกอลิฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมลิมาลิกบินอัลฮุวัยริสนะครับ แล้วก็เพราะคำพูดของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่กล่าวกับมาลิกบินอัลฮุวัยริสนะครับ ว่า วัลยาอุมมะกุมาอักบารุกุมาและจงให้คนที่อาวุโสกว่าก็คือมีอายุเยอะกว่าใน สองคนของท่านนี้เนี่ยเป็นคนอิหม่ามนำนะครับ วะฮุกียัลอิจมาอุอะลาฮาซาแล้วก็ได้มีการนะครับบอกเล่าว่า อิจมะมติของอุลามะนั้นนะครับเป็นไปตามที่กล่าวมานี้ก็คือบรรดาอุลามะนั้นอิจมะกันว่าถ้าสองคนนี้ถือว่าเป็นญะมาอะห์แล้วนะครับ ويباح للنساء حضور صلاة الجماعة في المساجد بإذن أزواجهن غير متطيبات وغير متبرجات بزينة مع التستر التام والابتعاد عن مخالطة الرجال นะครับเขาบอกว่าและ ยูบาห์ยูบาห์แปลว่าอะไรครับอนุมัติอนุญาตและอนุญาตให้บรรดาสตรี มาร่วมละหมาดญะมาอะห์ในมัสยิดต่างๆได้ โดยให้ขออนุญาตจากบรรดาสามีของพวกนางแล้วมาในสภาพที่กอยรอมุตะฏอยยิบาต แล้วมาในสภาพที่ไม่ ปะพรมของหอมก็คือไม่ใส่ของหอมมาไม่ใส่น้ำหอมมาหรืออะไรก็เป็นอะไรก็ตามที่อะไรครับที่มันหอมมานะไม่ว่าจะเป็นแป้งไม่ว่าจะเป็นโคโลนไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ที่มันมีหอมนะ เดินผ่านผู้ชายแล้วต้องอะไรครับแทบจะเดินตามเลยนะครับ วะฆอยรอมุตะบัรริจาตินบิซีนะแล้วก็จะต้องไม่อะไรครับไม่ตะบัรรุจนะไม่อะไรครับ ประชันโฉมกันนะครับไม่แต่งตัวสวยบิซีนะด้วยกับอะไรครับเครื่องประดับประดานะครับหรือการแต่งตัวมัตตะซัตตุริตตามพร้อมกับการอะไรครับ มาในสภาพที่ ปิดนะครับอย่างมิดชิดนะครับ แล้วก็ วะลิบติอาดิอันมุคอละตอติรริจาลแล้วก็ หลีกห่างจากการปะปนกับบรรดาผู้ชายนะครับ วยากุนนะวะรอซุฟูฟิรริจาลแล้วก็ให้พวกนางนั้นอยู่หลังแถวต่างๆของบรรดาผู้ชาย ลิฮุดูริฮินนะอาลาอะฮดินนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเพราะว่านะพวกนางนั้นเคยมาในสภาพนี้ในยุคของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะอันนี้ก็คือประเด็นที่บอกว่า ผู้หญิงมาละหมาดร่วมญะมาอะห์ได้ไหมนะครับซึ่งนะ เชคซอเลห์บินฟาวซานก็บอกว่าอะไรครับทำได้นะครับแต่ว่าต้องมีเงื่อนไขตามที่ได้กล่าวมาแล้วนะครับทำไมถึงทำได้ก็เพราะว่าคนผู้หญิงในยุคของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็มาร่วมละหมาดกับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับแล้วก็ได้ประโยชน์จากการมาร่วมของพวกนางนะครับได้เรียนรู้นะครับได้เข้าใจในเรื่องศาสนามากยิ่งขึ้นนะครับ วะยุซันนุฮุดูรุฮุนนะมาจาลิซัลวะซีวะมาจาลิซัลอิลมิมุนฟริดาตินอานิรริจาลนะแล้วก็ อะไรครับมีสุนนะให้พวกเธอนั้นมาร่วมรับฟังนะครับ ในอะไรครับมัจลิส ในวงที่มีการวะมีการอบรมสั่งสอนวะมาจาลิซัลอิลมแล้วก็ในวงที่มีการเรียนรู้กันมุมฟาริดาตินโดยให้พวกนางนั้นอยู่เป็นเอกเทศจากบรรดาผู้ชายนะอันนี้ก็เป็นอะไรครับ เป็นอีกสิ่งหนึ่งนะครับที่ พูดถึงบรรดาสตรีทั้งหลายนะครับที่ควรที่จะ ยกระดับฐานะของตัวเองในเรื่องของความรู้ความเข้าใจในศาสนาอิสลามก็คือมีสุนนะให้มาร่วมเรียนรู้นะครับ ด้วยนะครับเป็นเพื่อที่จะได้อะไรครับ เมื่อตัวเองรู้นะครับก็จะทำให้ ศักยภาพนะครับของครอบครัวของตัวเองนั้นสูงขึ้นนะครับการปฏิบัตินะครับ ตามอิบาดะห์ต่างๆนะครับหรือแม้กระทั่งการวางตัวนะครับที่ถูกต้องที่ควรในสังคมการปฏิบัติต่อกันในสังคมก็จะอะไรครับมีมาตรฐานมากยิ่งขึ้นนะครับถ้าหากว่าคนนั้นมีความรู้นะครับแน่นอนคนรู้ย่อมไม่เท่ากับคนไม่รู้อย่างแน่นอนนะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ส่งเสริมด้วยผู้หญิงก็มีสิทธิ์เท่าเทียมกับผู้ชายในเรื่องของการสาะแสวงหาความรู้นะครับ ซึ่งประเด็นนี้เนี่ยนะครับ บ้านเรานี้ แทบจะไม่ต้องกล่าวถึงเลยนะเพราะว่าการไปบรรยายในแต่ละที่นะครับคนที่เป็นนักบรรยายหรือครูบาอาจารย์ทั้งหลายเนี่ยครูอาจารย์ทั้งหลายเนี่ยคงจะ บางทีอาจจะมีความรู้สึก อะไรครับ บางทีมีความรู้สึกว่า มันแปลกนะเป็นเรื่องที่แปลกเลยว่าเวลามีบรรยายที่ไหนเนี่ยผู้ชาย ขอโทษมีบรรยายที่ไหนเนี่ยผู้หญิงเยอะกว่าผู้ชายทุกที่เลยนะครับเป็นเรื่องที่แปลกมากๆทั้งที่น่าจะเป็นว่าผู้ชายนั้นเยอะกว่าแล้วก็เด่นกว่านะครับแต่กลายเป็นว่าผู้ชายไม่อยากเรียนนะครับแต่ว่าผู้หญิงนั้นมีจำนวนนะครับ มีจำนวนมากกว่านะอันนี้บ่งชี้ถึงคุณภาพโดยรวมของคนในสังคมนะครับจะเห็นว่าหลายๆที่นะครับหรือหลายๆคู่นะครับ อะไรครับกลายเป็นว่าผู้หญิงนั้นมีศักยภาพมากกว่านะบางครอบครัวนี่ผู้หญิงปากกัดตีนถีบเลยนะครับผู้ชายเลี้ยงลูกอยู่กับบ้าน อันนี้คือความเป็นจริงที่น่าหดหู่นะที่น่าเศร้าของสังคมเพราะฉะนั้นผู้ชายนะควรที่ จะต้องอะไรครับทำตัวให้มันมีศักยภาพมากกว่านะครับอัรริจาลุกอวามูนะอะลันนิซาเพราะว่าหลักเดิมเนี่ยยังไงก็แล้วแต่เนี่ยถึงแม้ว่า ศาสนาอิสลามจะไม่กีดกันในเรื่องของการเรียนรู้สำหรับผู้หญิงนะครับ แต่ว่าหลักเดิมแล้วนั้นผู้ชายจะต้องเป็นคนที่เป็นหัวเรือหลักนะครับ ในครอบครัวนะไม่ใช่ปล่อยให้ผู้หญิงมา อะไรครับเหนือกว่าทุกอย่างความรู้ความสามารถก็เหนือกว่านะอาชีพการงานก็ดีกว่านะครับศักยภาพอะไรดีกว่าหมดเลยนะเป็นสิ่งที่ไม่คู่ควรนะครับ วะยุซันนุละฮุนนะอันยุศ็อลลีนะมะบะฎิฮินนะญะมาอะตันมุมฟะริดาตินอานิรริจาลนะ แล้วก็มีสุนนะให้พวกเธอนั้นละหมาดร่วมกับ นะครับพวกเธอด้วยกันเองเป็นญะมาอะห์โดยเป็นเอกเทศจากผู้ชายนะสวะอันกานัตอิมามะตุฮุนนะมินฮุนนะเอายาอุมมุฮุนนะ รอจุลนะไม่ว่า อิหม่ามนะ ของพวกเธอนั้นจะเป็นหนึ่งในบรรดาพวกเธอเองหรือจะมีผู้ชายคนหนึ่งเป็นอะไรครับ อิหม่ามนำพวกเธอก็แล้วแต่ก็คือผู้หญิงนั้นจะต้องมีสัดส่วนของตัวเองที่ชัดเจนนะครับไม่ไปปะปนกับสัดส่วนของผู้ชายนะครับไม่ว่าจะอะไรครับนำละหมาดกันเองในหมู่ผู้หญิงหรือว่ามีผู้ชายคนหนึ่งมานำละหมาดนะครับ ก็จะต้องอะไรครับแยกส่วนของพวกนางนั้นให้ชัดเจนให้มันห่างไกลจากการปะปนนะครับกับผู้ชายนะครับ لأن النبي صلى الله عليه وسلم أمر أم ورقة أن تجعل لها مؤذنا وأمرها أن تؤم أهل دارها นะเพราะว่าท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นได้สั่งใช้ อุมมุวะรอกอฮ์นะผู้หญิงคนหนึ่งนะครับ ได้ฉายาว่าอุมมุวะรอกอฮ์นะครับ ให้เธอนั้นนะครับ หามุอัซซิน นะครับให้กับเธอ แล้วก็สั่งใช้ให้เธอนั้นอะไรครับ ทำการนำละหมาดนะบรรดาคนที่อยู่ในบ้านของเธอนะครับรอฮูอะห์มะดูอะห์ลุสซุนันบันทึกโดยท่านอิหม่ามอะห์มัดและก็อะห์ลุสซุนันนะครับอันนี้ก็อะไรครับเป็นกรณีของอุมมุวะรอกอฮ์นะที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมสั่งใช้ให้วะรอกอฮ์ว่าหามุอัซซินคอยอาซานให้คนหนึ่งนะแล้วก็ที่เหลือก็เธอก็ทำหน้าที่เป็นอิหม่ามนำละหมาดพวกเขานะครับ วะฟะอะละฮูฆอยรุฮามินัสซอฮาบียาตแล้วก็มีผู้หญิงคนอื่นๆในหมู่บรรดาผู้หญิงชาวซอฮาบะผู้หญิงซอฮาบะคนอื่นๆก็ได้ทำเช่นเดียวกับอุมมุวะรอกอฮ์เหมือนกันนะครับวะลิอุมูมิกอลิฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเพราะและอีกเหตุผลนึงก็คือเข้าข่ายคำพูดของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็คือการละหมาดญะมาอะห์ของผู้หญิงเนี่ยนะครับ ก็เข้าข่ายคำพูดของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่ว่าตัฟดุลุศอลาตุลญะมาอะติอันศอลาติลฟัซซิบิซับอินวะอิชรีนะดะรอญะห์นะครับการละหมาดญะมาอะห์นั้นมีคุณค่ามากกว่าการละหมาดคนเดียวถึง27เท่าก็คือหะดีษตอนนี้เนี่ยใช้ได้ทั้ง ผู้ชายผู้หญิงแล้วก็ทั้งเฉพาะผู้หญิงโดย นะครับก็คือโดยรวมแล้วใช้ได้ทุกกรณีที่สำคัญคือถ้ามันเป็นญะมาอะห์เนี่ยมันจะประเสริฐกว่าการละหมาดคนเดียวนะครับ วัลอัฟดลุลิลมุสลิมอันยุซัลลียฟิลมัสยิดิลลซีลาตุกามุฟีฮิ ศอลาตุลญะมาอะติอิลลาบิฮุดูรินะและที่ประเสริฐกว่าสำหรับมุสลิมนั้นนะ ก็คือการที่เขานะ จะละหมาดในมัสยิดที่นะ มันจะไม่มีการอะไรครับ การยืนหยัดละหมาดญะมาอะห์ในมัสยิดแห่งนั้นนอกจาก ถ้าหากว่าเขามานะครับมาร่วม ก็คือในกรณีที่อะไรครับคนคนหนึ่งเนี่ยถือว่าเป็น บุคคลพิเศษของมัสยิดแห่งนั้น ถ้าเขามานะครับ ก็จะมีคนมาละหมาดด้วยนะแต่ถ้าเขาไม่มานะครับ คนอื่นก็จะไม่มาเขาบอกว่าถ้าคนใดที่มีกรณีแบบนี้เนี่ยนะครับ เขาควรที่จะมาในมัสยิดนี้นะก็คือมัสยิดอาจจะมีหลายหลังนะครับพี่น้องมัสยิดนี้เขาก็มีญะมาอะห์ของเขามัสยิดนี้ก็มีญะมาอะห์เขามัสยิดนี้ก็มีญะมาอะห์ของเขาแต่มัสยิดนี้เนี่ยนะครับ ผู้คนมันประปรายนะครับแล้วก็ มีคนคนหนึ่งเนี่ยนะครับอาจจะเป็นที่เคารพนับถือที่ชื่นชมของคนหลายๆคนในมัสยิดแห่งนี้นะถ้าเขามาปุ๊บไอ้คนอื่นๆเนี่ยก็จะมาเพราะว่าอะไรครับมีอิหม่ามนำพวกเขาแต่ถ้าคนนี้ไม่มาปุ๊บเนี่ย จะให้พวกเขามาพวกเขาเป็นอิหม่ามกันเองเนี่ยเขาไม่ชอบเพราะว่าอะไรอาจจะว่าเรามาอ่านกันได้ไม่ค่อยเยอะหรืออ่านกันไม่ค่อยดีก็เลยพอให้เขาเนี่ยไม่มามัสยิดเลยเขาบอกว่าในกรณีแบบนี้เนี่ยนะคนนี้เนี่ยควรที่จะมาละหมาดมัสยิดแห่งนี้ถึงแม้ว่าจะมีอะไรครับจำนวนน้อยกว่าถ้าเขามาละหมาดนี้มัสยิดแห่งนี้เนี่ย ก็จะมีคนมาละหมาดกับเขาด้วยนะครับ3คน4คน5คนนะครับหรือว่า10คนนะครับ ดีกว่าการที่เขาจะไปละหมาดอีกมัสยิดหนึ่งที่อะไรครับ ที่เขาไปแล้วก็อาจจะไปเป็นมะมูมหรือว่าเขาไปแล้วอาจจะพบปะสังสรรค์กับคนจำนวนคนรู้จักมากกว่ามัสยิดแห่งนี้เนี่ยอะไรครับ ถ้าเขาไปเนี่ยเขาจะไปเจอเพื่อนฝูง20คน30คนนะ แต่ว่าถ้าเขามาละหมาดคนนี้เนี่ยเขาเจอคนแค่ 4-5 คนเขาบอกว่ากรณีแบบนี้เนี่ยให้มาละหมาดที่อะไรครับมัสยิดน้อยกว่าเพื่อที่จะให้อะไรครับให้คนนั้นได้มาละหมาดร่วม ไม่ปล่อยให้มัสยิดหลังนี้กลายเป็นมัสยิดร้างนะครับ และนะฮูยะซุลุบิซาลิกะอาลาซาวาบิอิมาเราะติลมัสยิดนะเพราะว่าการทำเช่นนั้นเนี่ยนะครับ ทำให้นะครับ เขา ได้รับผลบุญของการ อะไรครับ บูรณะ นะครับการ ผมขออภัยนะครับถ้าผมใช้ศัพท์ไม่ถูกต้องเนี่ยก็คือ คำว่าบูรณะในที่นี้เนี่ยผมหมายถึงบูรณะทางด้านจิตวิญญาณนะครับ ก็คือเพราะว่าการทำเช่นนั้นเนี่ยทำให้เกิดการอะไรครับทำให้เขานั้นได้ผลบุญของการบูรณะนะครับทางด้านจิตวิญญาณของมัสยิดแห่งนี้ทำให้มัสยิดแห่งนี้เนี่ยมีชีวิตชีวานะครับไม่กลายเป็นมัสยิดที่ร้างนะครับ ฟะกอดกอลอัลลอฮุตะอาลาเพราะว่าแน่แท้อัลลอฮุซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวว่าอินนามายะมุรุมะซาญิดัลลอฮิมันอามานะบิลลาฮิวัลยามิลอาคิรแท้ที่จริงแล้วนะครับ ผู้ที่ ทำให้มัสยิดนั้นนะครับ ฟื้นฟูขึ้นมานะ หรือมีชีวิตชีวาขึ้นมาได้นั้นก็คือคนที่อีหม่านต่ออัลลอฮ์และวันสุดท้ายแล้วก็ ยืนหยัด ละหมาดในมัสยิดแห่งนั้นนะครับ อันนี้คือกรณีหนึ่งนะครับกรณีแบบนี้เนี่ยนะครับพี่น้องบางคนอาจจะเห็นภาพเลยนะครับตัวผมเองนี่เคยเห็นเลยนะครับ กับอะไรครับกับบางมัสยิดเนี่ยนะครับ ถ้าหากว่า เราไม่ไปเนี่ยนะครับหรือคนที่มีความรู้ไม่ไปเนี่ยคนที่มีความรู้มัวแต่จะไปอะไรครับหาสมัครพรรคพวกนะไปคำนึงถึงเรื่องของสังคมนะจะเอาจะมาเยอะๆนะครับ คนเยอะๆแล้วมันรู้สึกอะไรครับ มัน รู้สึกมีความ รู้สึกว่าตัวเองมีคุณค่าหรือว่าได้พบกับคนกับคนเยอะๆเนี่ยนะ แล้วก็ปล่อยให้มัสยิดที่เราไม่ให้ความสำคัญของเขาจนกระทั่งมัสยิดเล็กๆหรือมัสยิดบางทีเป็นมัสยิดใหญ่นะครับ บางทีไม่ใช่มัสยิดเล็กเลยนะมัสยิดใหญ่กว่าที่อื่นด้วยครั้งมัสยิดแห่งนี้เนี่ยนะครับ ใหญ่เบ้อเริ่มเทิ่มเลยนะครับ แต่ว่าเนื่องจากคนในหมู่เก็บนั้นไม่ใส่ใจพอมีคนรู้ไปละหมาดกันไม่ไปละหมาดคนนึงเนี่ยนะ คนอื่นๆที่คนเฒ่าคนแก่ที่เขาอยากมามัสยิดอยู่แล้วเนี่ยเขาก็ดีใจนะเขาก็เลยมาร่วมละหมาดด้วยเนี่ย ทั้งที่มัสยิดที่มีคนมาเยอะเนี่ยนะเนื่องจากว่าอิหม่ามเขาอาจจะดีหรือว่าคนในหมู่เก็บเขาจะดีกว่านะครับ รณรงค์กันในเรื่องของการมาละหมาดญะมาอะห์มากกว่านะคนเขาก็เลยมากันเยอะนะครับพอคนเยอะก็นะครับก็เลยทำให้คนอื่นเนี่ยซึ่งมันเขาคนนี้เนี่ยอาจจะอยู่กึ่งกลางระหว่างสองมัสยิดนี้นะเขาอาจบ้านเขาจะอยู่ตรงกลางมัสยิดนี้มีคน ละหมาดเยอะมัสยิดนี้มีคนละหมาดน้อยเขาก็เลยมีความรู้สึกว่าเอ้ยฉันไปละหมาดที่มัสยิดเยอะดีกว่านะละหมาดแล้วมันมีชีวิตชีวามันมีความกระชุ่มกระชวยได้รับข้อมูลข่าวสารพูดจานะพูดพบปะสังสรรค์พูดคุยคนเยอะๆก็ได้ครับก็มีข่าวมีรับรู้ความเคลื่อนไหวของสังคมมากกว่านะแต่พอจะมามัสยิดนี้คน 2-3 คนเองแล้วก็คนแก่ๆทั้งนั้นเลยนะครับคนเฒ่าคนแก่ที่มัน ดูแล้ว ไม่น่าจะมีเรื่องราวอะไรใหม่ๆคนแก่เขาก็มุ่งสู่โลกอาคิเราะห์ของเขาแล้วเนี่ยไม่ค่อยได้ มาแล้วไม่ค่อยได้รับข่าวสารอะไรมากเท่าไหร่ก็เลยทำให้เขานั้นไม่อยากจะมาที่มัสยิดนี้ที่คนน้อยนี้นะแต่ว่านะเชคซอเลห์บินฟอซานบอกว่าถ้าในกรณีของคนเช่นนี้เนี่ยมาในมัสยิดเนี่ยดีกว่า ถึงแม้ว่าคนละหมาดนั้นจะจำนวนน้อยกว่าเพราะอะไรครับเพราะถ้าเขาไม่มาเนี่ยมัสยิดนี้ร้างนะ เพราะนั้นถ้าเขามาเนี่ยนอกจากเขาจะได้ละหมาดจะได้ผลบุญของญะมาอะห์ถึงแม้ว่าจะ 4-5 คนแต่เขาได้ผลบุญอีกอย่างหนึ่งก็คืออะไรครับทำให้มัสยิดนี้มีชีวิตชีวาขึ้นมานะฟื้นฟูขึ้นมาเป็นการฟื้นฟูทางจิตวิญญาณขึ้นมาถ้าไม่มีเขามัสยิดร้างอย่างแน่นอนเพราะฉะนั้นพี่น้องก็ต้องอะไรครับ ต้องใช้ความรอบคอบนิดนึงนะครับในการที่จะตัดสินใจที่จะเลือกนะมัสยิดไหนนะครับว่าควรไปมัสยิดไหนไม่ควรไปมัสยิดไหนถ้าในกรณีเช่นนี้ก็ต้องไปมัสยิดนี้แหละครับวะศ็อลลัลลอฮุอะลานบีนามุฮัมมัดวะสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
إن أردتم أن تكونوا شامة بين الورى، فاقتفوا آثار جيل للمعالي سطرا. إن أردتم أن تكونوا شامة بين الورى، فاقتفوا آثار جيل للمعالي سطرا، جيل زيد وأسيد.